ทาง สื่อทั้งหลายนะครับว่าประเทศไทยของเฮาและก็ประเทศเพื่อนบ้านของเฮาทั้งหลาย ประสบกับอุทกภัยอันร้ายแรง ในปีนี้นะครับก็ประเทศไทยก็หลายจังหวัดพี่น้อง ดังนั้นเรา ใช้เวลานี้ในการที่จะอธิษฐานเพื่อพี่น้องเหล่านั้นร่วมกันนะครับขอพระเจ้าที่ทรงเมตตา ที่เขาเองจะได้รับ การช่วยเหลือ จากทางการก็ดีทางใดก็ตามนะครับขอพระเจ้าที่ทรงนำบรรดาพี่น้องเหล่านั้น แม้ว่าน้ำจะลดลงแล้วแต่ก็ยากลำบากในการ ปรับปรุงบ้านนะครับเพราะว่าเต็มไปด้วยโคลนตมอย่างต่างๆลำบากมากมายแล้วก็ตอนนี้เชียงรายก็ น้ำก๊กกำลังขึ้นอย่างมากแล้วก็ล้นนะครับแล้วก็หลายที่ก็กำลังจะลำบากดังนั้นขอพระเจ้าที่จะนำพี่น้องเหล่านั้นที่จะ มีโอกาสได้ แสวงหา ที่พึ่ง เพราะว่าทางกายทางใจนะครับขอพระเจ้าที่ทรงนำ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระเจ้าผู้ทรง ควบคุม เหนือเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์เจ้าข้า มนุษย์มีความจำกัด หลายครั้งไม่สามารถในการที่จะเอาชนะภัย ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นพระองค์เจ้าข้าทุกอย่างที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นนั้น แม้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายบ่เข้าใจก็ตามแต่พระเจ้ามีน้ำพระทัยที่ดีสำหรับชีวิตของทุกคน ขอพระองค์เจ้าที่ทรงโปรดพระเมตตาทรงช่วยเหลือบรรดาพี่น้อง ทุกท่านพระองค์เจ้าข้าทุกครัวเรือนที่ต่างประสบกับภัยพิบัติอุทกภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ทั่วประเทศไทยพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาทรงนำพี่น้องเหล่านั้นจะได้รับการสงเคราะห์ได้รับการเมตตาบ่ว่าจะเป็นจากทางการหรือหน่วยงานต่างๆขอพระเจ้าที่ทรงนำพระองค์เจ้าข้าตลอดจนถึงบรรดาผู้นำประเทศในการที่จะใส่ใจ ประชากรที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขาขอพระองค์เจ้าที่ทรงโปรดเมตตาทรงนำด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าหลายครอบครัว เมื่อเขาได้เรียนรู้ว่าทรัพย์สินที่สะสมไว้สามารถในการที่จะโบยบินไปจากเขาได้ในชั่วข้ามคืนพระองค์เจ้าข้าดังนั้นพระองค์จึงเตือนข้าพระองค์ทั้งหลายว่าอย่าวางใจในทรัพย์สมบัติแต่ วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าที่ทรงโปรดเมตตาทรงนำพระองค์เจ้าข้าขอพึ่งในพระคุณของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเสริมกำลังพี่น้องเหล่านั้นที่เขาจะลุกขึ้นและสามารถ แสวงหาหนทางแห่งความรอดได้ต่อไปอธิษฐานทูลขอ สิ่งเหล่านี้ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับพี่น้องเราก็ยังอยู่ในบรรยากาศของเดือนสิงหาเนาะวันแม่นะครับนะ สตรีที่ควรเอาอย่างพี่น้องก็มีสตรีมากมาย ในที่พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงนะครับพี่น้องแต่ว่าอยากจะยกมาสักสองสามท่านเนาะในตอนเช้านี้นะครับ ที่เราทั้งหลายจะ ดูในชีวิตของนางว่า เขาน่าจะเอามาเปลี่ยนแบบอย่างพี่น้องที่ฮัก คนที่หนึ่งนะครับ พี่น้องปรากฏอยู่ในพระธรรม พระธรรมอพยพบทที่สองนะครับ พระธรรมอพยพบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ได้กล่าวว่า ยังมีชายเผ่าเลวีคนหนึ่งเป็นหญิงชาว เป็นหญิงสาว คน เลวี มาเป็นภรรยา หญิงนั้นตั้งครรภ์คลอดบุตรชายเมื่อนางเห็นว่า บุตรน่ารักจึงซ่อนไว้ถึงสามเดือน ครั้นจะซ่อน ต่อไปอีกไม่ได้แล้วก็เอาตะกร้าสานด้วยต้นกกยาด้วยยางมะตอยและ ชัน เอาทารกใส่ลงในตะกร้า แล้วนำไปวางไว้ที่กอปรือริมแม่น้ำ <coughs> ส่วนพี่สาวยืนอยู่แต่ไกลคอยดูว่าจะมีอะไรจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแก่นาง ครับ <coughs> แล้วก็ในบทที่ หกข้อที่ สาว บทที่หกข้อที่สาวก็ บอกว่า ฝ่ายอัมราม ได้โยเคเบตน้องบิดาของตนเป็นภรรยาแล้วนางให้กำเนิด บุตรแก่เขาชื่ออาโรนและโมเสส อัมรามมีอายุได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปีนะครับแล้วก็ดูใน กันดารวิถีสาวหกข้อที่ ห้าสิบเก้า ภรรยาของอัมรามคือโยเคบิต บุตรีของเลวีเกิดแก่เลวีที่อียิปต์และนางมีบุตรกับอัมรามชื่ออาโรนและโมเสสและ มิเรียมพี่สาวของเขาทั้งสอง นังที่ฮัก ก็ตรงนี้เขาก็จะหู้เนาะถ้าเขาอ่านแต่ใน ในพระธรรมอพยพเขาก็จะบอกหู้ว่าเอ๊ะพ่อแม่ของ โมเสส ชื่อหยังหาและก็เปิ่นมีลูกกี่คนเนาะ คือ คนที่หนึ่งอยากจะให้ดูที่เขาควรเอาอย่างพี่น้องเนาะ ที่จริงก็หลายคนรู้จักนะครับว่า คือนางโยเคบิตพี่น้องมารดาของโมเสสนะครับ ในเวลานั้นพี่น้อง นางโยเคบิตเนี่ยมีลูกด้วยกันสามคนนะครับ หนึ่งนาง นางมิเลียม สองอาโรนและก็สามโมเสสนะครับ ในเวลาที่นางโยเคเบตคลอดบุตรนั่นพี่น้องเป็นเวลาที่ชาวยิวที่อยู่ในประเทศ อียิปต์นั่นนะถูกกดขี่ข่มเหงเพราะว่าจำนวนประชากรของยิว ที่ตกไปเป็นทาสในประเทศอียิปต์นะครับ ได้แพร่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ กษัตริย์ของอียิปต์นั้นคิดว่าโอ้ มันเดียวนี้ ชาวอิสราเอลเนี่ยชาวเฮบรูเนี่ยที่เป็นทาสในประเทศไทยเนี่ยที่เขาใจเป็นแรงงานเนี่ยมันกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ดังนั้นเกิดวันหนึ่งวางแผนว่าวันหนึ่งเกิดเขานักขึ้นมา แล้วก็ไปเข้าข้างศัตรูฮุบเอาประเทศเขา ตายเนี่ย วางแผนสกัดกั้นพี่น้องก็เลยว่า สั่งนางผดุงครรภ์ ว่าว่า ถ้าหญิงชาวเฮบรูเนี่ยคลอดลูกถ้าเป็นผู้ชาย ฆ่าเลย ถ้าเป็นแม่หญิงละไว้ นะครับนะละไว้ เนาะละไว้ เพื่อจะบ่ให้ ชาวเฮบรูเนี่ยมันมากเกินไปนะครับเกิดวันหนึ่งเดี๋ยวมีปัญหาขึ้นมา อย่างมากพี่น้อง นางก็คลอดลูกพี่น้องนางก็คลอดลูก โอ้นะครับพอแล้วมันน่าฮักเนาะน่าฮัก ก็เลย บ่อยากจะฆ่าลูกเก่าพี่น้องมีแม่คนไหนเนาะอยากฆ่าลูกก็เลย ปกป้องลูกพี่น้องนางโยเคเบตเป็นแบบอย่างในการปกป้องลูกใน ในการเป็นแม่ที่ ป้องกันภัยให้ลูกนะครับกล้าที่จะ เอาชีวิตของตนเสี่ยงเพื่อลูก ใน ยุคนั้นพี่น้องเพราะว่าถ้าถูกจับได้นี่ตายแน่นะครับนะ ดังนั้นพระเจ้าก็ ป้องกันนะครับป้องกัน ชีวิตของโยเซฟไว้นะครับเออป้องกันชีวิตของโมเสสไว้นะครับ แผนการทุกอย่างอยู่ในการ อยู่ในแผนของพระเจ้านะครับ นางเห็นว่าบุตรนั้นน่าฮัก ด้วยความเป็นแม่ที่ฮักลูกประกอบกับมีความเชื่อในการปกป้องของพระเจ้า นางจึงกล้าที่จะ ฝ่าฝืน คำสั่งของกษัตริย์ของอียิปต์พี่น้องโดยซ่อนบุตรชายของตนไว้นะครับที่ริมแม่น้ำพระคัมภีร์บอกว่าเอาต้นกกมาสานเป็นตะกร้าแล้วก็เอาลูกตัวเก่าใส่ไว้แล้วก็ไป ไว้ที่ริมแม่น้ำเฮือพี่สาวเนี่ยมิเลียมเนี่ย ยืนพกพอสังเกตการพอนะครับเนาะ แล้วก็เฮาฮู้ว่าที่สุดแล้ว มีธิดาฟาโรห์ลงมาเล่นน้ำเนาะ เล่นตีท่าน้ำแล้วก็เห็นนะครับตะกร้านั้นแล้วก็นาง สาวใจทั้งหลายไปดูแล้วก็หันว่าโอ้เป็น น้องอ่อนที่น่าฮักนะครับแล้วก็จึงได้ รับไปเป็นบุตรบุญธรรมฮับเป็น ผู้อุปการะนะครับเป็นบุตรบุญธรรมแล้วก็เลี้ยง ดูโมเสสนะครับ พอ มิเลียมเห็นดังนั้นก็ถึงเข้าไปเข้าไปแล้วก็ บอกว่าโอ้จะหานางอัน เลี้ยงเฮ้ เป็นแม่นมเฮ้ก็ไปเอาแม่ของตัวเขานะมานะในการ เลี้ยง โมเสสนะครับแล้วก็โมเสสก็ถูกปลูกฝังเรื่องราวของพระเจ้า ซึ่งอยู่ในทางของพระเจ้าผ่านทางแม่อย่างมาก เนาะ ตรงนี้นะครับเราหันว่า นางโยเคเบตเป็นแบบอย่างในการเป็นแม่ที่ปกป้องลูกกล้าที่จะเอาชีวิตเสี่ยงเพื่อลูกพี่น้องในยุคนี้สมัยนี้แม่จำนวนบ่น้อยพี่น้องที่เกิดลูกมาแล้วกลับบ่เห็นคุณค่าของชีวิต เกิดมา แล้วเอาลูกไปปล่อยไปทิ้งพี่น้องอาจจะด้วยสาเหตุ ความบกพร่องเนาะความบกพร่องในการดูแลอย่างต่างๆก็ตามนะครับนะ ดังนั้นเขาจะหันว่า ข่าวมักจะมีอยู่บ่อยๆเนาะที่ว่าเอาเด็กไปทิ้งตามที่ต่างๆพี่น้องนะ บางคนก็ละทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลนะครับบางคนก็เอาไปปล่อยอย่างหมูอย่างหมาเนาะนะครับปล่อยให้หมดครบแมงครบนะครับอย่างนั้นก็มีเอาไว้ละไว้โรงพยาบาลก็ยังว่ายังแควนน้อยนะ นะครับเป็นอย่างนั้นพี่น้อง ดังนั้น การนำมาใจขอคุณแม่และ นะครับขอคุณแม่ หรือผู้ที่ จะเป็นคุณแม่ในอนาคตนะครับ จงเป็นคุณแม่ที่ปกป้องลูกพี่น้องเป็นแม่ที่ให้ความรับผิดชอบอย่างนางโยเคเบตนะครับ ลูกของเฮาเฮาต้องรับผิดชอบพี่น้องบ่ใจว่าโยนให้เป็นภาระ ของคนอื่นอย่างมากมายของพระเจ้าที่ทรงนำนะครับ ในพระวจนะ ของพระเจ้าได้กล่าวถึงคุณแม่คนที่สองพี่น้อง แม่คนที่สองก็คือนางมารีมารดาของพระเยซู เป็นแม่ที่ส่งเสริมลูกในการเข้าร่วมกิจกรรมของคริสตจักรพี่น้องถ้าเราดูในพระธรรม ลูกาบทที่สองนะครับพระธรรมลูกาบทที่สอง ข้อที่สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบหกนะครับ ในที่นี้ได้กล่าวว่า ฝ่ายมารดา ฝ่ายบิดามารดาเคยขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มในเทศกาลปัสกา ทุก ปีทุกปี เมื่อ กุมารมีพระชนสิบสองพรรษาเขา เขาทั้งหลายก็ขึ้นไปตามธรรมเนียมในเทศกาลนั้นเมื่อครบกำหนดวันเลี้ยงกันขณะ เขากำลังกลับไปกุมารเยซูยังค้างอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มฝ่ายบิดามารดาก็ไม่รู้แต่เพราะเขาทั้งสองคิดว่า กุมารนั้นอยู่ในหมู่คนที่มาด้วยกันเขาจึงเดินทางไป ได้วันหนึ่งแล้วเริ่มหากุมารในหมู่ญาติพี่น้องและพวกคนที่รู้จักกัน เมื่อไม่พบจึงกลับไปเที่ยวหาที่กรุงเยรูซาเล็มครั้นมาหาได้สามวัน แล้วจึงพบกุมารนั้นอยู่ในพระวิหารท่ามกลาง พวกธรรมจารย์ฟังและไต่ถามพวกธรรมจารย์เหล่านั้นอยู่ น้อง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น แม่ที่เป็นแบบอย่างน้อง ในการที่ ส่งเสริมนะครับ ลูกให้เข้าร่วม กิจกรรม สนับสนุนลูก มารีและโยเซฟนะครับพี่น้องนำพระเยซูไปร่วมเทศกาลสำคัญของชาวยิวนะครับ จากจุดนี้ เอาได้เห็นแบบอย่างที่ดี นั่นก็คือในการส่งเสริมสนับสนุน ลูกของตนเองให้มีส่วนร่วมในพันธกิจ ของคริสตจักร พี่น้อง การนำมาใช้ ในชีวิตของเขาก็คือพ่อแม่ จะต้องพยายามในการที่จะส่งเสริมนำบุตรหลานของตนให้มีส่วนร่วม ในพันธกิจต่างๆของคริสตจักรเช่น การนมัสการในวันอาทิตย์และวันอื่นๆในการประชุมอธิษฐานก็ดีในการถวายและการอื่นๆเช่นการนำระเบียบเล่นดนตรีการเยี่ยมเยียนการ พัฒนาคริสตจักรก็ตามพี่น้องในสิ่งเหล่านี้นะครับนะก็ เราต้องพยายามให้ลูกหลานส่งเสริมลูกหลานของเราให้มีส่วนร่วมพี่น้องเนาะ ครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรของเราหลายท่านก็พยายามในการที่จะส่งเสริมลูก ให้มีส่วนร่วม พี่น้องถึงแม้ว่าเขาจะไปทำงานอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ เขาก็ ให้เขา มีส่วนร่วมพี่น้อง ในการถวายเพื่อพันธกิจของคริสตจักร ครับ ให้เขาอธิษฐานเผื่อ น้องนะครับ และ สุดท้าย นางรุธพี่น้อง นางรุธ เป็นหญิงที่ เป็นแบบอย่างในการยึดมั่นในศีลธรรมจรรยานะครับ นางรุธ ดูในบทที่สาม ข้อที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบเอ็ดได้กล่าวว่าลูกเอ๋ย เจ้าอย่ากลัวเลยสิ่งที่เจ้าร้อง เรา จะกระทำตามบรรดา ผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองเราทราบดี อยู่ว่าเจ้าเป็นผู้หญิงที่ดี ดอกไม้ มีสองชนิดพี่น้องที่ชาวจีนชอบ นะครับ ได้แก่ดอกเหมยและก็ดอกบัว ดอกเหมยจะบะเบ่งบานในฤดูใบไม้ผลิพี่น้อง แต่จะบานในฤดูหนาว มันบะบานในสภาวะที่พอเหมาะพอดี แต่กลับบานในสภาวะที่ เลวร้ายที่สุด ส่วนดอกบัวจะบ่ขึ้นในสวนที่ตกแต่งไว้อย่างดี แต่เติบโตขึ้นริมตลิ่งที่ มีโคลนตมสกปรกพี่น้อง ดอกเหมยและดอกบัว บ่ใช่ดอกไม้ที่สวยที่สุดในประเทศจีน แต่เหตุใดชาวจีนจึงฮักดอกไม้สองชนิดนี้ที่สุด เพราะมันสามารถแสดงความงดงามของมัน ออกมาทำกลางสภาวะที่ บ่น่าเป็นมิตร นะครับพี่น้องบ่น่าเป็นมิตร ความงามที่เกิดขึ้นจึง มีค่าควรแก่การชมเชยยิ่งนัก ดอกเหมยและดอกบัวเป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีที่สุดของนางรุธพี่น้อง นางมีชีวิตอยู่ในยุคมืดมิด ของสมัยผู้วินิจฉัยนะครับในเวลานั้น ซึ่งเป็นสมัยที่ศีลธรรมชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณฟอนเฟะหรือตกต่ำอย่างสุดๆพี่น้อง แต่ภายใต้สมัยเช่นนี้กลับมีแม่หญิงที่ยึดมั่นในศีลธรรมจรรยาและแสดงความงดงามออกมา ขณะที่คนอื่นๆอสัตย์อธรรม นางรุธกลับแสดงความสัตย์ซื่อ ของนางต่อผู้อื่นต่อพระเจ้าพี่น้อง ความงดงามความดีงามของนางจึงสมควรแก่การกล่าวถึงเพราะนางอาศัยอยู่ในยุคที่มีแต่ความเสื่อมทรามทางศีลธรรม พี่น้อง นางรุธเป็นลูกใป้ของนางนาโอมีเนาะนางนาโอมีมี ลูกใป้สองคนพี่น้อง แต่นางรุธ นางโอปรานั้น เลือกในการที่จะกลับบ้านไปหาพี่หาน้องหลังจากที่สามีของนาง เสียชีวิตลงแต่นางรุธเลือก ในการ ติดตาม นางนาโอมีและเลือกที่จะ เอา พระเจ้าของนางนาโอมีเป็นพระเจ้าของตัวเก่าพี่น้องนะและเลือกในการที่จะ ติดตามนางนาโอมีนะครับและบ่แต่งงานกับชายอื่นและ ที่สุดแต่งงานกับ ในวงวานของนางนาโอมี พี่น้อง สุดยอดนะครับ ชีวิตของนาง ในยุคนี้ก็บ่แตกต่างกับสมัยของนางรูธพี่น้องสังคมทุกวันนี้มีแต่ความเสื่อมทรามทางศีลธรรมจรรยา ผู้คนให้ความสำคัญกับวัตถุมากกว่าคน มีความบาสัตย์ซื่อ มีการทำผิดทางเพศอย่างมากมาย ท่ามกลางสังคมที่ มีแต่ความเสื่อมทรามทางศีลธรรมจรรยาอย่างนี้พี่น้อง ในพระคำของพระเจ้าได้เตือน สอนเฮาเอาไว้ว่า จงรักษาความประพฤติอันดีของท่านไว้ในหมู่คนต่างชาติ เพื่อว่าเมื่อมีคนติเตียนท่านว่าประพฤติชั่วเขาจะได้เห็นการดีของท่าน และเขาจะได้สรรเสริญ พระเจ้าพี่น้องหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สิบสอง ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดเมตตานะครับทรงนำ เฮาทั้งหลาย สตรี สามท่านนี้พี่น้องเฮา น่าจะเอามาเป็นแบบเป็นอย่าง ในชีวิตของเฮานะครับขอพระเจ้าที่ทรงอวยพรสตรีคริสตจักรแสงประทีปทุกท่านที่จะได้รับการอวยพร ในการเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตกับขอพระเจ้าที่ทรงเมตตาอวยพรท่านทางสุขภาพร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณ ขอให้เราร่วมใจที่ทานครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์เจ้าสำหรับ ชีวิตของสตรีที่ได้ปรากฏในพระวจนะคำของพระองค์เจ้าที่จริงมีสตรีอีกมากมายที่ควรแก่การกล่าวถึงพระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์เจ้าสำหรับชีวิตของนางโยเคเบต ที่เป็นแม่ที่ดีในการปกป้องลูก ขอบพระคุณพระองค์เจ้าสำหรับมารี ที่เป็นแม่ในการส่งเสริมลูกเข้าร่วมกิจกรรม ในพันธกิจของคริสตจักรในทุกๆด้าน ขอบพระคุณพระองค์เจ้าสำหรับนางรูธพระองค์เจ้าข้า ที่เป็นสตรีเป็นแบบอย่างที่สัตย์ซื่อ ในการดำเนินชีวิตพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา นำข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้เป็นลูกก็ดีผู้เป็นสามีก็ดีในการที่จะเรียนรู้และสัตย์ซื่อต่อ ภรรยาของตนครอบครัวของตนในการดำเนินชีวิต เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะรับมงคลรับพระพรของพระเจ้าร่วมกัน ขอพระคุณพระพรของพระองค์มา อย่างทุกครอบครัว ของคริสตจักรแสงประทีปด้วยเถิด อธิษฐานในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับพระเจ้าอวยพรครับ